สวัสดีค่ะคุณฝน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามีความยินดีที่เราจะได้สิ่งใหม่เข้าไปในปาก
ใช่ค่ะ
อันนั้นคือ
รีเทนเนอร์ค่ะสีชมพูใช่ค่ะ
ชิ้นแรกในชีวิต ไม่ชิ้นแรกก่อนนี้มีเรียอะไร
อ๋อ วีเชฟ
เอ้ยต้องอย่างนี้
นี่
ก่อนที่จะใส่เรียนเนี่ยหมอให้ใส่รีเทนเนอร์
วีเชฟใช่ค่ะ
V shape ไป ไหนเล่าสีพอดีไหม
พอดีใส่ก่อนนอนทุกคืน
แล้วยังไง เรารู้สึกฟันสวยขนาดไหน
สวยมาก สวยมากคือแบบยิ้มทั้งวัน ยิ้มไม่หุบ
โอเค เหมือนจ้างมาพูดอ่ะ
ยิ้มไม่หุบเลยฟันสวยมาก
คนนี้จริงๆเขา ไม่รับเงินใต้โต๊ะนะ เพราะเขาเป็น
พยาบาลเตเทียมคือรวยสวยและรวยมาก
สวยแล้วรวยมากอยู่แล้ว
ใช่
ที่รีวิวนี้คือออกมาจากใจ
จริงใจสุด
จริงใจสุด มีคนเคยถามว่าแล้วหมอจิ๊กแนะนำรีเทนเนอร์อะไร ให้ใส่ได้ตลอด
อืม
จริงๆแล้วรีเทนเนอร์ที่ดีที่สุดคือ
คือวี
การไม่ใส่รีเทนเนอร์
ก็คือใส่วี
เฮ้อไม่ใส่อะไรเลย
ลิปเนอร์ใส่แล้วค่ะ
งงอะเด้รีเทนเนอร์ที่ดีที่สุดจริงๆคือไม่ต้องใส่อะไรเลย
คือหนูว่าจัดให้คือเข้าล็อกจบูอ๋อฮะ
ถ ก คือการสบฟันที่ดีซึ่งคนนี้อ่ะ ถ้าฟันแบบเนี้ย
ตบดี
สบดีและตรงขนาดเนี้ย ไม่ต้องใส่ดีก็ไม่ห่างหมอบอกเลย
อืมหือ
แล้วเคสเราไม่ได้ถอนด้วย
ใช่ค่ะก็คือ
เคสเนี้ยคือจับแบบไม่ถอน
ไม่ถอน
คือเคสเนี้ยเป็นเคสที่ปรับขากรรไกรแล้วตอนแรกมาก็คือฟันก็แก๊กก็แก๊กกินก๋วยเตี๋ยวทีปักแก๊กก๊อกเพื่อนทัก
ใช่ค่ะ
ก็เลยมาทำ
แล้วก็อ้าปากปากเบี้ยวด้วยค่ะ
ตอน นั้นที่หาเจอหมอจิกนี่คือทำไมถึงเจอ
search ใน Facebook
ว่าถ้าอยู่ลาดลีต้องมาหาฉัน
search ใน Facebook ประมาณว่าคือรักษาแบบ ตอนแรกที่ search ก็คือ search ว่าขากรรไกรอ้าปากแล้วเสียงกึก เออก็เลยว่ามันคือโรคอะไรไม่เคยได้ยินอะไรอย่างนี้แล้วเขาก็บอกว่าเป็นโรค TMD ซึ่งเราก็ TMD คือที่กูต้องไปรักษาที่ไหนอ่ะซึ่งแต่ละที่ก็บอกว่าผ่าตัดแบบขยับขากรรไกรหรืออะไรเงี้ยแล้วก็เลยมีวิธีอื่นไหมก็คือแบบว่าจัดฟันแล้วก็เลย search ใน Facebook ว่าจัดฟันรักษา TMD แล้วมันก็ลิงก์ขึ้นมาคลินิกหมอจิ๊กนี
ออร์แกนิก่สุดๆเพราะไม่ได้ยิง ad
ใช่เลือกคลินิกเดียวเลยมาเลยไม่ดูคลินิกอื่นด้วย
หมดไปกี่แสน
จำไม่ได้แล้ว
แสนสาหัสไม่คนนี้ที่แพงแพงรักเทียมเพราะตอนแรกจะให้ใส่แค่หนึ่งแต่นางติดใจนางขอสองเลย
ใช่ ใช่ของหมอคือ
สุดท้ายก็คือได้การสบฟันแบบเนี้ยแต่แค่จะบอกว่าถ้ามันจะเลื่อนถ้ามันจะห่างอะ
สอน อืม
ถอดปั๊บพิมพ์ปากเสร็จก็ห่างแล้ว
ใช่ใช่
ถ้าฟันมันจะต้องห่างอะนะแต่ถ้าการสบฟันดีอย่างเคสเนี้ยหมอกล้าโชว์เลย
อืม
ทุกอย่างตรงหมด ยังไงการสบฟันที่ดีมันคือรีเทนเนอร์ในตัวอยู่แล้วคือมันก็จะลงล็อกของมัน
ค่ะ อ่า
แล้วเขาก็จะใช้งานในตำแหน่งที่ถูกต้องทั้งขากรรไกร
ต่อให้วันไหนที่แบบไม่ใส่ไม่ต้องใส่ลินเนอร์คือลืมอะไรก็คือปล่อยทิ้งไปเรื่อยๆลาดๆก็จะไม่ล้ม
ทั้งฟัน ถูก แต่รีเทนเนอร์ของหมอจิ๊กก็จะแบบบางๆเล็กๆ
น่ารักน่ารัก สีชมพูเหมาะคนความรักอย่างเรา
เหม็นกลิ่นความรักอ่ะ
มาเลยค่ะจากฟันที่นี่ได้พูดด้วยค่ะ
อันนี้คือมันจะบาง คือหมอชอบแลบนี้เพราะว่ามันบาง
อืม
มันบางแล้วคนไข้ใส่สบายเดี๋ยวมาดูว่าสบายขนาดไหน แล้วก็ก่อนที่จะมาใส่อันเนี้ยคืออันเนี้ยจริงๆหมอไม่ได้แนะนำให้ใส่ตลอดนะ
ค่ะ
ใส่ถอดๆก็ได้ ก็คือกินข้าวไม่ต้องใส่
ค่ะ
ใส่ตอนกลางวันกลางคืนไม่ต้องใส่เลยกลางคืนใส่แต่วีเชฟของหมอ
อ๋อฮะ ได้ค่ะเนี่ยยังโอเคเล
สวยเนาะ
ย
แล้วคือการสบฟันเนี้ยหมอบอกเลยไม่ต้องใส่ลี
เนี่ยบอกแล้วยิ้มทั้งวัน
ไม่ต้องใส่ลี
แล้วก็คือแบบไปไหนก็คือยิ้มตลอด
ใช่ไม่ต้องใส่ลีก็ได้
เหมือนแบบ สมมติว่าฉันสวยเหมือนอ้ำพัชราภาประมาณนี้
มีคำถามหนึ่งไงในจิกกะดี81อ่ะเขาถามว่า
อืม
ลีที่ดีที่สุดคืออะไรคะหมอหนูอยากจะได้แค่อันเดียวแล้วแบบใส่ไปตลอดชีวิตโดยที่แบบไม่ต้องเปลี่ยนอีกคือมันไม่มีทางหรอกคืออันเนี้ยยังไง
อืมหือ ไม่ต้องใส่
2-3 ปีต้องเปลี่ยนอยู่แล้วเพราะยังไงลวดเนี่ยล้าโดนน้ำชาบูดำไม่สวยต้องเปลี่ยนมันเหม็นมันเขอะ
อ่าฮะ อืม อืม
แล้วมันก็ไม่ได้ล็อกฟันได้ตลอดเวลาคือมันมีการเคลื่อน
ค่ะ อืม
ฟันมันมีการเคลื่อนอยู่แล้วแต่คราวนี้จะเคลื่อนยังไงให้มันอยู่ในระบบการสบฟันเดิมๆที่เราจัดเสร็จสวยๆ
อืม
ก็คือต้องเป็นการจัดฟันที่จบสวยแบบเนี้ย ถ้ามันสบสนิทดีลงล็อกทุกอย่างคางตรงไม่เอียงแล้วรีเทนเนอร์ก็ใส่แค่อุ่นใจประคองไป แล้วรีเทนเนอร์ที่ดีต้องไม่เจ็บไม่ตึงไม่รั้งไม่ออกแรงอะไรใดๆทั้งสิ้นแล้วใส่แล้วต้องนอนหลับ ต้องไม่ ปวดหัวไมเกรน
ไม่มี
เขาเคยเป็นตอนก่อนในนี่ตอนก่อนจัดฟัน
ใช่
ก่อนจัดฟันเป็นหลายอย่าง
ตื่นมานี่คือล้าวไหล่ล้าวหลังไปหมด มันเหนื่อยมันเพลียนอนก็ไม่หลับ
แล้วตอนนี้ล่ะ
อุ้ยหลับแซ่บมากหลับแซ่บมาก
ใช่อ่ะเดี๋ยว
แล้ว
ไหนลองรีวิวการพูดซิใส่รี1 นาทีแรกพูดชัดหรือพูดไม่ชัด
พูดชัดอยู่ <laughs> พูดชัดอยู่
คุณพยาบาล
เหมือนชอช้างชอช้าง
คุณพยาบาลชื่ออะไรคะ
ชื่อฝนค่ะ
รู้สึกว่ามันคับปากไหม
ไม่ครับแต่ว่าเหมือนลิ้นมันดันเพดานลิ้นอะ
ใช่
ลิ้นมันก็เลยเหมือนมันกระดกไม่สุดแล้วก็
เอาจริง
พูดไม่ค่อยจะชัดเพราะว่า <laughs> เหมือนคนลิ้นไก่สั้น
เอาจริงครั้งแรกมันจะพูดไม่ชัดเดี๋ยวสัก
เออ
อาทิตย์หนึ่งจะพูดชัดขึ้นแต่ว่าดีที่สุดรีเทนเนอร์ที่ใช้ใส่อ่ะคือรีวีเชฟ
อืม ค่ะ
อันเนี้ยเหมือนใส่เก๋ๆ
ใช่แต่แบบอุ๊ย
มันคับปากแล้วนอนไม่ให้ใส่
ใช่งั้นเวลานอนใส่บีเชฟปกติ
ใช่ไม่งั้นเธอนอนไม่หลับหรอก
แต่แบบแฟชั่นสไตล์ขอดูกระจกได้ไหมคะ
ได้เลยเป็นไง
ไม่ดูดี
สวยเนาะ สวยอ่ะ
เฮ้ยดูดีอะดูแบบดูมีอะไร
ห้ามทำหาย ห้ามห่อทิชชู่
ถ้าหอทิชชู่ใช่
จะกินให้ถอด ห้ามห่อทิชชู่
ได้ค่ะได้ค่ะห้ามถวายห้ามหอทิชชู่ห้ามเรียนทิชชู่
ต้องใส่กล่องเท่านั้น
ค่ะ
แล้วตอนกลางคืนล้างน้ำแปรงเบาๆเก็บใส่กล่อง
ได้ค่ะ
แล้วก็ใส่วีเชฟนอน
โอเคค่ะ
วีเชฟใส่บนหรือล่างก็ได้สลับกัน แต่ถ้ารีวีเชฟแตกหักเสียหายเอาโมเดลเดิมมา
ค่ะ
ไม่มีค่าใช้จ่าย
ได้ได้
สำหรับพรีเซนเตอร์ตลอดชาติเลยแล้วกันนะ
สาธุขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ขอให้เฮงๆปังๆค่ะอาจารย์สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุปักตะกร้าปักตะกร้า
ปักตะกร้า
ใครอยากมาเมาส์มอยกับหมอจิ๊กมาที่ได้สาขาราชบุรีนะ อยู่ข้างโรงพยาบาลราชบุรีนะคะ ถนนสมบูรณ์กุล
ใช่ค่ะ
ไปแล้วนะคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะ Thanks.